สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูลูกนกเขาใหญ่ที่ซึ่งผมได้พัฒนาไว้อีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งเป็นชุดนี้น่าจะ เป็นชุดที่เรียกได้ว่าต่อดินแบบ สบายๆเลยนะครับ ก็พัฒนาชุดต่อดินไว้นะครับ ชุดนี้ สำหรับชุดก่อนหน้านั้นก็เป็นพัฒนามาเป็นสายพะเนียดแล้วก็ เล่นดินได้เล่นพะเนียดได้อะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ ทุกคนก็ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้นะผมก็เอานกมาแขวนไว้ตรงนี้มันก็เย็นดีครับ นี่ ตัวนี้เป็นสิงห์ขนองนะครับ นี่ชุดนี้ชุดสิงห์ขนองนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ก็ไข่ลมทิ้งไปหลายใบแล้วนะครับ นี่ตรงนี้สิงห์ขนอง นี่ตัวนี้ชุดนี้เมื่อก่อนนะครับ ชุดนี้เมื่อก่อนผมเอา เป็นแม่ ครูอ่างนะครับ ใส่ไว้นะฮะทีนี้ผมก็เลย ผมได้หลายชุดแล้วล่ะ 3-4 ชุดแล้วล่ะนะครับ ก็น่าจะพอได้เล่นกันแล้วล่ะ <laughs> ทีนี้ก็เลยนะฮะเปลี่ยนแผนนะครับ ทุกคนก็เอาเป็น แม่ลูกผสมเหมือนกันนะครับ ก็จะมาใส่ด้วยกันนะครับ มันก็จะพ่อก็จะ มีคารมนะครับ ผมเรียกได้ว่าเป็น นก ลูกผสมไทยนะครับ เป็นลูกผสม ไทยนะครับ ผมก็ เป็นจังหวะเป็นนกไทยเราเนี่ยแหละครับนะ แล้วก็แม่ก็เป็นสายต่อ เหมือนกันนะครับ เป็นสายต่อดินเหมือนกันพ่อก็เป็นสายต่อดินเหมือนกันนะฮะ ก็นี่ครับเอามาให้รับชมนะฮะนั่นนะ ไอตัวเล็กอยู่นู่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวเล็ก มี2ตัวนะครับทุกคนเห็นไหมฮะนะ เนี่ย ชุดนี้คือชุดความหวังเลยนะครับ ผมสำหรับสายต่อดินนะครับ ก็คือน่าจะแบบ จังหวะก็คงไม่ใช่จังหวะป่าแล้วนะครับ ก็เป็นจังหวะลูกผสมเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะ นี่แม่นะครับ แม่ก็ใส่ห่วงขาไว้นะครับ ก็ เป็นจุดที่พัฒนานะครับกำลังจะพัฒนาเอา นะครับชุดนี้ชุดความหวังนะครับเพิ่งได้นะครับ จริงๆเขา อะไรนะเขาไข่มาหลายใบแล้วล่ะครับ ผม ประมาณ 7-8 ใบอะ ไข่มา 3-4 ชุดแล้วล่ะครับ ผมก็เพิ่งจะ มาได้ตัวเล็กนะครับ อุ้ย <laughs> ขี้งอยมัน ร่วงนะครับ ทุกคน อ่ะนี่นะฮะ ก็จะเห็นประมาณนี้แหละครับ นี่ ลูกนก2ตัวนะครับ ก็เรียกได้ว่าชุดนี้เป็นชุดความหวังของกับสายต่อดินเลยนะครับ นี่ กับแม่ชุดนี้ผมจะลองเอาไว้เล่นนะครับ ชุดนี้ ก็เอาไว้เล่นนะครับ ผมเรานักพัฒนานะครับ ก็อะไรที่มันดีนะฮะเราก็พัฒนาไปให้มันเรื่อยๆนะครับ ให้มันดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นนกพะเนียดเหมือนกันนะครับ ผมเหมือนอย่างนกป่าภูเขาอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้านะฮะเป็นเสียงใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาผมไปต่อได้มา ผมจะไม่ค่อยได้เก็บนะครับ ก็จะแบ่งพักพวกไปนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบนกป่าเสียงเล็กนะครับ เพราะว่าทำไมไม่เก็บเสียงใหญ่คือลูกผสมผมลูกพัฒนาผมอ่ะ ผมพัฒนามาดีกว่านกป่าอีกนะครับ ทั้งมีคารมมีจังหวะนะครับ มีหัวจิตหัวใจ ที่สู้ที่อดที่อึดที่ทนนะครับ ผมมากกว่านกป่าอีก นะครับ แล้วก็ฝึกง่ายอะไรง่ายเอา สงสัยมดกัดหรือเปล่าหน้าตัวนั้นทำไมสะบัดหน้า ขอดูก่อนนะครับทุกคน ไม่ใช่มด ทีก็มีมดนะครับทุกคน นั่นแหละนะฮะเวลาเรา ไปต่อนกมาเราก็ไม่ค่อยเก็บนะครับ ผมสำหรับตัวผมเองนะสำหรับเสียงใหญ่เพราะว่าเสียงใหญ่หรือเสียงกลางอะไรอย่างนี้นะครับ ผมโดยตัวส่วนตัวผมชอบนกเสียง เล็กอยู่แล้วนะครับ เวลาไปเจอนกเสียงเล็กนะครับ ก็จะ โอ้โห กล้องเข้าไปเลยนะครับ ก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับนกเสียงเล็กนะฮะ ส่วนนกเสียงใหญ่นี่ถ้าไม่เก่งจริงไม่เก่งจริงนะครับ ก็คงจะไม่ได้เก็บ นะฮะ เพราะว่านกที่เราพัฒนามาก็ถือว่าดีสุดยอดแล้วนะครับ ทั้งคารมหัวจิตหัวใจนะครับ ผมน้ำอึดน้ำทน อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ นกป่าไม่เก่งเท่า นกที่เราพัฒนาก็ไม่ค่อยอยากจะเก็บไว้เท่าไหร่นะครับ ผมซึ่งถ้าเป็นเสียงใหญ่นะครับ เสียงกลางหรือเสียงใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมก็มัน หลายก็แล้วแต่ แต่ละท่านนะครับ นี่ลูกนกครับ ว้าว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 แม่ตกใจครับ ก็ชุดนี้ ออกมาก่อนนะครับ ออกมาก่อน ชึบ ก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดแห่งความหวังแหละนะครับ ทุกคน นี่ รอดูผลงานได้เลยนะครับ คาดว่าน่าจะท้ายๆปีนี้นะฮะ ตอนนี้ก็กลางปีแล้วเนาะก็อีกนั่นแหละ ประมาณ 5-6 เดือนน่าจะรู้เรื่องครับ จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับชุดที่เรียกได้ว่าชุดแห่งความหวังเลยนะครับสำหรับชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิงห์ขนองกันบ้างนะครับ นี่คู่ของสิงห์ขนองนะครับโอ้ย นี่คู่ของสิงห์ขนองนะครับ สิงห์ขนองเห็นไหมครับตาเขายัง สิงห์ขนองนี่แม่ตัวนี้เก่งมากเลยนะครับผมตัวเมียตัวนี้เก่งมากๆนะครับ ตกใจกล้องแน่นอนครับกรงเล็กๆก็พยายามค่อยๆเอาเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ นี่คือจุดของสิงห์ขนองนะครับก็ ไข่ลมไปหลายทีแล้วนะครับ <coughs> ก็รอแต่ว่าจะฟัก สักวันหนึ่งนะครับผมก็คงจะได้ลูกนะฮะ ก็คงจะได้ลูก แล้วก็คงจะได้ดูว่า <coughs> ลูกของสิงห์ขนอง จะได้แบบไหนนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ดีกว่ากล้องเข้าไปนะครับนี่ จะได้ชัดๆนะครับ อยากได้มากๆเลยครับสิงห์ขนองสิงห์ขนองยังอยู่ดีนะครับผม แถมยังปลดประจำการก็คือได้เมียที่ ทั้งสวยทั้งเก่งด้วยนะครับตัวเมียตัวนี้ แต่ว่าเห็นเข้าฟักไข่หลายวันแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้อาจจะตกใจนะครับยังมือใหม่อยู่ หรือว่าสิงห์ขนองไม่มีน้ำยาก็เป็นไปได้นะครับทุกคน <laughs> มีไข่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูไข่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน เห็นหรือเปล่า นี่ครับเห็นไหมครับ มีไข่นะครับ มีอยู่2ใบนะครับ สิงห์ขนองก็ไปแล้วนะครับตาข้างหนึ่งก็คือเสีย เต็มที่นะครับก็คือสรุปแล้วเสียเลยนะฮะสำหรับสิงห์ขนอง นี่ตา มองเห็นข้างขวาข้างเดียวนะครับ ข้างซ้ายก็คือขึ้นฝ้าไปเลยนะครับ สำหรับสิงห์ขนอง บางท่านก็บอกเอาไปเล่นได้แต่ผมก็ไม่เล่นแล้วครับผม ด้วยตน สงสารเนาะ เรานกเรามีเยอะแยะครับ หาตัวใหม่ๆตัวเก่งๆมีเยอะแยะครับนก ยิ่งเราไปป่าไป หาคัดสรรมาจากป่าธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะครับมีเยอะมาก ตัวไหนชอบก็ตามต่อเอาครับตัวไหนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องต่อ แล้วก็เอามาพัฒนาต่อนะครับพัฒนาต่อยอดนะครับ นี่คือสิงห์ขนองนะครับ หวังว่าคงสักวันหนึ่งนะครับผมสำหรับสิงห์ขนองก็คงจะ น่าจะได้นะครับ น่าจะได้ลูกสัก ชุดหนึ่งนะครับ ถ้าได้ก็ดีเลยครับผมสำหรับสิงห์ขนองนะฮะ ยิ่งอยากได้อยู่แล้วนะครับนานแล้วนะครับไม่ได้ ลูกของสิงห์ขนองนะครับ ตั้งแต่พ่อวางมือลูกก็ยังไม่ได้มาเลยนะครับรอ หรือว่าสิงห์ขนองปี้ไม่เป็นก็ไม่รู้ นะครับ อาจจะผสมพันธุ์ยังไม่คล่องหรือเปล่าเป็นนกต่อนานหรือเปล่า นะหรือว่ามันยังไม่ติดแล้วครับจริงๆมันอาจจะมีเชื้ออยู่แต่ว่ามันด้วย เหตุผลหลายอย่างครับในการ ฟักไข่นะครับบางทีแม่เขาก็ตกใจนะครับตกใจก็ทิ้งรังขนาดกรงใบเล็กๆเองนะครับ ตกใจก็ทิ้งรังลงมากินอาหารบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งมีแมวมาอะไรมากวนด้วยนะครับ ยิ่งมีหนู ยิ่งเรียบร้อยเลยครับผมกลัวจะได้แต่ละชุดคนที่พัฒนาและคนที่เพาะพันธุ์นก เขาจะรู้กันนะครับ แต่ถ้ามีมือปืนนะครับผมหรือว่า นกเขาแขกอะไรอย่างนี้นะครับช่วยในการฟักนะครับเวลาเขาไข่เสร็จอย่างนี้นะฮะเราก็ ให้มือปืนนะครับให้ นกเขาแขกนะครับผมช่วยในการฟักไข่ได้นะครับพวกนั้นก็จะ ดีกว่านะครับเราก็จะได้แบบว่า ได้ลูกไวแต่ทีนี้มันนกผมที่บ้านก็เยอะเนาะ ก็แล้วแต่เลยครับผม <laughs> เอาที่สบายเลย นะครับก็ได้วันไหนก็วันนั้นครับผมไม่เร่งไม่รีบกรงใบเล็กๆมากๆเลยนะครับนี่ ขนาดใบแค่นี้ก็ยังทิ้งรังบ่อยนะครับอาหารการกินก็ เยอะนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็พามาดูลูกนกชุดแห่งความหวังชุดพัฒนาชุดสายต่อดินชุดนี้นะครับผมเป็นนกไทยนะครับผมชอบนกไทยนะนกไทยเรามันเก่งไม่แพ้ชาติใครนะครับผม นกไทยของเรานะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบครับ อ่ะ ก็วันนี้ก็พามาดูลูกนกกับแล้วก็สิงห์ขนองนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับการติดตามและรับชมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมในการทำคลิปต่อไปเนาะเอาไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ